ถ้าจะให้บรรยายบรรยากาศความฟินคนต้องเคลียร์คิวมานั่งฟังสักสามวันเลยค่ะ เมื่อซุปตาร์ชื่อดังอย่างพระเอก Nadech คูกิมิยะ ไมค์พิรัตน์เขียนการ์ดอวยพรมาสวัสดีปีใหม่ถึงห้องข่าว พร้อมรอยยิ้มที่ทำให้ทีมงานสีสันบันเทิงทุกคน ฟินเวอร์ อิ่มอกอิ่มใจกันไปทั่วหน้าเลยค่ะ เขาบอกว่าปีนี้ความรักรุ่งเรืองนี่ nadech เนี่ย
ครับผมอากาศดีครับปีนี้ฮะอากาศหนาวเย็นนะครับผมยิ่งโอ้โหแถวบ้านผมเนี่ยขอนแก่นเนี่ยโอ้โหสิบสององศาอุดรนะล่าสุดนะครับสิบสององศานะครับครับผม จบข่าวครับสวัสดีครับผม สำหรับละครนะครับผมตามรักคืนใจนะครับก็ กำลังแบบว่าเออถ่ายทำอยู่นะครับผมก็ไปได้สักประมาณสักสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับแฟนๆก็รอครับก็จะเห็นลุคใหม่นะครับผมในอีกลุคหนึ่งที่ดูเข้มขึ้นดูโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นครับ
และพี่ๆนักข่าวก็หัวใจพองโตขึ้นมาอีกครั้งเมื่อนางเอก yaya อุรัสยา มาสวัสดีปีใหม่แบบใจตรงกันในวันเดียวกับคู่จิ้นแบรี่แจกลายเซ็นปฏิทินยิ้มสวยๆให้ได้เซลฟี่ครบทุกองศา พร้อมฝากผลงานละครเรื่องหนึ่งในซวง ที่เจ้าตัวภูมิใจนำเหนอสุดๆไปเลยค่ะ
สำหรับปีนี้นะคะก็จะมีหนึ่งในซวงค่ะคือซึ่งตอนนี้ถ่ายใกล้เสร็จแล้วค่ะเหลืออีกนิดเดียวใช่ก็น่าจะได้ชมกันเร็วๆนี้ สนุกค่ะสนุกค่ะก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งที่แบบว่าดูเราจะจะยิ้มกันไปค่ะเป็นละครที่แบบว่าสบายๆน่ารักดีค่ะปีใหม่นี้ ตอนแรก plan ว่าจะไปต่างประเทศค่ะแต่สรุปแล้วคุณหมอที่ดูแลแผลที่ขาบอกว่าไม่ให้ไปเพราะว่าต้องบอกว่าทำแผลทุกวันก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะเหลือเหลือไม่กี่รู <laughs> สำหรับแฟนๆสีสันทุกๆท่านนะคะขอให้ปีนี้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอให้สมปรารถนาในทุกสิ่งอย่าง It's gonna be a great year จะเป็นปีที่ดีมากๆเลยค่ะย่ามั่นใจค่ะ Happy New Year ค่ะ